สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีฮันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า ROYALENFIELD ครับ Meteor สามห้าศูนย์ นะฮะรถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ เลขไมล์สามร้อยสิบ กิโลเมตรแท้แล้วก็ custom มาทั้งคันครับ จะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหม มาชมเลยครับ เลขไมล์คันนี้ฮะวิ่งมานะครับ สามร้อยสิบสอง กิโลเมตรแท้ครับ เรามีเลขไมล์จากลูกค้าให้ดูทุกคันฮะ จอเดินไมล์นะครับ สวยใส ไม่มีรอยขีดข่วน ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชัน ไฟติดครบทุกดวงฮะ กุญแจให้มาครบ สอง ดอก หัวโช้คสวย ไม่มีรอยขันรอยสวิตนะครับ แผงคอบนเดิมสวย ตุ๊กตาแฮนด์เดิม คันนี้เป็นแฮนด์แต่งนะฮะ ประกับไฟฟ้าเดิมครับ ตัวสอนต่างๆ ไม่มีละลางครับ ปลอกแฮนด์แต่งนะครับ สีขาวครับ แล้วก็ตุ้มไปแฮนด์แต่ง มือคลัตช์มือเบรกเดิมครับไม่คด ไม่งอครับ กระปุกน้ำมันเบรกสวยใสครับ ไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดล่อน ประกับคันเร่ง ตัวสอนต่างๆ ก็ไม่มีเลือนลางนะฮะ ชุดสีถังต้องบอกว่าอันนี้ ทำสีใหม่นะครับ แอร์บัตลายใหม่นะครับ สวยงามครับ นี่ฮะ ฝาถังเดิมสวยครับ ไม่มีคราบสนิม ตัวถังไม่มีบุบละลักยิ้มนะฮะ เบาะนั่งคันนี้ต้องบอกว่า หุ้มหนังใหม่นะครับ เงินงาน custom ใหม่นะครับ มีตุดมดด้านหลัง แอร์บัตมาเป็นลายภูเขาไฟฟูจินะครับ สวยงามมากนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวคู่หลังแต่งเป็นทรงกระสุนนะฮะ มาครับด้านหน้า ถ้วยไม้สวยนะครับ ไม่มีบุบกระแทกด้านข้าง ไม่มีแตกร้าว โคมไฟหน้าเดิมครับ สวยใสนะครับ ไม่มีแตกร้าว ไม่มีแตกแรงงา แกนโช้คสวยครับ ไม่มีตามดและรั่วซึมแน่นอนครับ บังโคลนหน้าเดิม นะครับพ่นลายใหม่ครับเป็นสีขาวนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ลายแอร์แบกด้านข้างครับ สวยงามครับ นี่ฮะ ยางด้านหน้า เป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์นี่คือ สามร้อย กิโลเมตรแท้ครับ แล้วก็ล้อด้านหน้าครับ เป็นล้ออลูมิเนียมนะครับ ไม่มีถลอก ไม่มีดุ้ง ซี่ลวดสวยครับ แทบไม่มีคราบสนิมแน่นอน จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอย เพราะนี่คือ สามร้อยสิบ กิโลเมตรแท้มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะ ขอบล้ออ่ะครับ ขอไปครับ กระบอกโช้คด้านล่างครับ ไม่มีรอยหิน รอยล้มรอยสไลด์ครับ คาลิปเปอร์เดิมสวยครับ ไม่มีรอยแน่นอน มาดูครับ มาดูนี่ฮะ ตัวเฟรมด้านบนนะครับ เหตุเฟรมอยู่ครบ สติ๊กเกอร์เฟรมครบผม นี่ฮะ ครบเลย คอท่อด้านหน้า ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างครับ ฝาวาล์วเดิมสวย ไม่เคยเปิด ไม่มีรั่วซึมนะครับ กาวครีบเครื่องสวยครับ สีไม่มีผุพองแน่นอนครับ แข้งเครื่องเดิมนะฮะ แลกเกอร์เดิม ไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะพักเท้าเดิมครับ แทบไม่ถ้าบอกแทบไม่สึกเลยใครจะเป็นหลังเดิมครับ ไม่คด ไม่งอคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่ง นะฮะ จาก สามแปด Custom นะฮะ ฟังเสียงท่อคันนี้กัน นี่ครับ รอบเดินเบานิ่งนะฮะอัตราเร่ง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็วครับนี่ฮะลั่นๆแบบนี้เลย อัตราเร่งดีนะครับไม่มีสะดุดแน่นอนนะฮะสวิงอาร์มฝั่งขวาไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือว่าเก็บงานนะฮะ จานเบรกด้านหลังต้องบอกว่าเป็นแค่รอยนะครับนี่ครับมาพร้อมกับโลเบรก เอ บี เอส นะครับแล้วค่อยดู เอ บี เอส ให้ดูหน่อย กระเป๋าข้างด้านข้างครับนี่ครับ headlight ใหม่นะครับเป็นนี่ฮะชื่อรุ่น Meteor สามห้าศูนย์ สวยงามมากครับเข้ากับตัวรถเลย นะฮะ ขอบล้อด้านหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับซี่ลวดสวยครับแทบไม่มีคราบสนิมเลยลืมบอกว่าคันนี้ล้อนะครับด้านหลังแต่งจาก อาร์ ซี บี นี่ฮะ ล้อหน้าหลังแต่งจาก อาร์ ซี บี นะฮะมาครับยางหลังครับนี่ฮะต้องบอกว่าสภาพเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนี่โอ้โห ท้ายเดิมสวยครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ ไม่เคยมีอุบัติเหตุแต่แดงสิ้นแน่นอนนะครับ อ่าแผ่นป้ายทะเบียนด้านข้างครับนี่ฮะย้ายมาด้านข้างแบบนี้เป็นของแต่งนะครับโซ่เตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะฮะไม่มีรอย พักเท้าฝั่งซ้ายครับนี่ยางเต็มนะฮะคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับแข้งเครื่องเดิมแลกเกอร์เดิมครับ ไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะฝาวาล์วสวยไม่มีรั่วซึมนะฮะ ครีบเครื่องเดิมสวยครับ ไม่มีต้องบอกว่าสีไม่มีผุพองนะครับนี่ฮะโอ้โหหน้าเครื่องฝั่งซ้ายมาดูครับ แห้งใสนะฮะตามสไตล์รถสามร้อยสิบกิโลเมตรนะต้องเป็นแบบนี้นะฮะกระบอกโช้คด้านล่าง ไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์เลยครับเอาละฮะคันนี้ เราเปิดราคาไว้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ต้องบอกว่าดาวเริ่มต้นเพียง ห้าหมื่น บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนนะครับเงินสดลดได้อีกเรารับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นลดได้ทุกรุ่นครับถ้าคุณมองหา Meteor สามห้าศูนย์ มันมีให้เลือกแบบว่ารถเดิมนะฮะรถ custom นะครับถ้าคุณหาอยู่รีบมาครับแล้วเจอกันนะครับ Thundersuperbike นนทบุรีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ